为父母、
การสวดมนต์ให้บิดามารดาปู่ย่าตายายผู้สูงอายุ
为爷爷奶奶、为长辈念佛，怎么会让我们身心灵通畅呢？
ทำไมถึงทำให้กายใจของเราโล่งล่ะ สายเลือดของเราถ่ายทอดซึ่งกันและกัน
它是和我们是血脉相传的，这个血脉相传是必然的，
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ทุกคนต่างเกิดมาจากพ่อแม่
谁都是爹妈生的，
การถ่ายทอดทางสายเลือดของบิดามารดานี้
父母这个传承，血脉传承，就
ต่อให้เรา
其实
จะไม่เคยเจอกัน
哪怕我们没有见面哈，哎，
แต่ก็จะเชื่อมโยงกับข้อความของพวกเขาโดยธรรมชาติ
和他们的这个讯息自然就相通了，
เขาอาจจะยังไม่รู้หรือเสียชีวิตไปแล้วแต่เป็น
他可能还不知道，或者他已经往生了，但是呢，因为血脉相通的原因，这份祝福他们必然能收到，
เพราะสายเลือดเชื่อมโยงกัน คำอวยพรนี้พวกเขาจะต้องได้รับแน่นอน เขาก็จะรู้สึกว่านี่ถึงจะเป็นลูกหลานที่แสนดีของฉัน
啊，他觉得这才是我的好儿孙呢。他他的灵魂对你有这个印象的时候，
เมื่อวิญญาณของเขามีภาพความประทับใจต่อคุณแล้ว ร่างกายของคุณ
你就身体就开始舒服了、
ก็จะเริ่มสบายและปลอดโปร่งและยังมีสิ่งที่ลึกลงไปอีก
通畅了，还有更深的东西。
เราเปลี่ยนแปลงยังไม่พอ
我们自己改变还不够，
ขอถามว่าอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร
请问你的未来是什么样的？那代表我们的未来的有两个部分，
อนาคตของเรามีสองส่วน
一个是
หนึ่ง คือปีหน้าของเรา
我们的明年，我们的十年之后，我们的五年，甚至我们的百年之后，对不对？
สิบปีห้าปีหรืออีกหนึ่งร้อยปีของเรา
这是与我自己有关。
ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวเราเอง แต่เรายังมีอนาคตอีกอย่างหนึ่ง
但是还有另外一种未来，
ถ้าเรามีลูก
如果我们生了孩子了，我的孩子好，我就很幸福快乐；
ลูกของฉันมีชีวิตที่ดีฉันก็มีความสุขมากๆ ถ้าลูกของฉันชีวิตไม่ราบรื่นหรือไม่แข็งแรงโอ้ย
我孩子不顺利或不健康，哎呀，我就非常痛苦，
ฉันก็เป็นทุกข์มากๆใช่ไหม
很烦，对不对？大家知道，
ทุกคนรู้วิธีที่จะทำให้อนาคตลูกหลานมีชีวิตที่ดีมากๆไหม
对儿孙的未来很好的一种方法，
นอกจากจะทำบุญต่อหน้าพระพุทธองค์แล้ว
除了在佛菩萨前做功德哈，我们要行善做功德，
เราต้องทำความดีทำบุญ และอีกอย่างคือ
还有一个
ต้องกตัญญูต่อบิดามารดา
要孝敬父母，就是你的生身父母，养育你的父母，
ที่ให้กำเนิด และเลี้ยงดูคุณมา
还之后结婚之后的
รวมถึงบิดามารดา ของสามีภรรยาด้วย
对方的父母，
ไม่ว่าจะเรียกว่าพ่อแม่สามีหรือพ่อตาแม่ยายก็ตามคือพ่อแม่ของทั้งสองฝ่าย
无论是叫公婆也好，还是岳父岳母也好，是双向的这个父母，
พวกเขาส่งมอบคำอวยพรที่งดงามให้แก่เราพรนี้ไม่จำเป็นต้องพูดแต่เป็นความรู้สึกดีๆที่มีต่อคุณในใจอวยพรให้คุณอยู่ลึกๆตัวเรา
他们给我们的美好的祝福，这个祝福不一定说的嘴，而心里头对你有好感，对你深深的祝福，我们自己和
และ
我们的儿女
ลูกๆก็จะยิ่งดีขึ้น
才能更好。如果想让自己的孩子好，
ถ้าอยากให้ลูกของตัวเองดี จะต้องจัดการความสัมพันธ์กับพ่อตาแม่ยายให้ดี
也和公公公婆关系要处理好。现在觉得你和你的公婆
ถ้ารู้สึกว่าการสื่อสารระหว่างคุณและพ่อแม่ของสามีมีอุปสรรค
沟通有障碍，说沟通就有恐惧。
กลัวในการพูดคุยกันเมื่อมีความรู้สึกแบบนี้
当有这样的一种感觉的时候，和上辈人的不和，
เข้ากับผู้อาวุโสไม่ได้ ก็ขัดขวางความสัมพันธ์ระหว่างปู่และหลานแล้ว
就阻挡了爷孙之间的关系，你知道吗？
รู้ไหม เมื่อความสัมพันธ์นี้ติดขัด
这关系阻挡了之后，那比如说这么是爷爷也好，
เช่นไม่ว่าจะเป็นคุณปู่ คุณตาคุณยาย
外公外婆也好，
เขารู้สึกชอบ
他心里是对你是喜欢呢，
หรือว่า เกลียดชังคุณ
还是讨厌的？
ถ้าเกลียด
如果是讨厌，
แต่เขาชอบหลาน
他就喜欢孙子，
แต่มาเจอหลานไม่ได้
但是不能见孙子，不能陪伴孙子的成长，
อยู่เคียงข้างการเติบโตของหลานไม่ได้ เขามีความเกลียดชังคับแค้นใจต่อคุณ
他对你有憎恨有怨言，
ทุกคนไม่ทราบเหรอว่ามันจะก่อให้เกิดอะไรกับคุณ
大家不知道会给你带来什么，
จะเกิดภัยพิบัติ
容易带来灾难、
แล้วโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย
疾病与困惑。所以为了
ดังนั้น เพื่อให้ตัวเราดี
我们自己好，为了我们自己的
เพื่อให้ลูกๆที่เรารักดี
更好的、更爱的มากๆยิ่งขึ้น
儿女们好。所以大家还要学习。
ทุกคน ยังต้องเรียนรู้ คุณอย่าพูดว่าฉันไม่ชอบการเข้าสังคม
你不要说我不爱社交，
ไม่ชอบพูดคุยกับผู้คน
我不爱跟人说话，但是你真心对他不说话，对方也感觉；
แต่ถ้าคุณปฏิบัติต่อเขาด้วยความจริงใจไม่ต้องพูดอีกฝ่ายก็รับรู้ได้ คุณเกลียดเขาคุณไม่ต้องพูดอีกฝ่ายก็รับรู้ได้เช่นกัน
你憎恨他，你不说话，对方也一样感觉到，
เพราะคุณมีภาษากาย
因为你有形体语言和你的脑子发出来的信息，
และข้อความที่ออกมาจากสมองของคุณอีกฝ่ายรับรู้ได้ทั้งหมด
对方都能收到。
เปลี่ยนยังไง
怎么改？
จะบอกวิธีที่ง่ายและได้ผลดีมากๆให้ทุกคนฟัง
告诉大家一个简单而特别有效的方法。
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
拿个手机，
ถ้าเป็นผู้หญิงส่งข้อความขอโทษ
你是女人的，给公婆
ให้พ่อแม่ของสามีและแสดงออกว่าคุณรักเขามาก
写道歉信，并且表示你很爱他。
วันไหนมีเวลาว่าง
你哪一天有空，你说煮些
ให้คุณบอกว่า เดี๋ยวฉันจะทำอาหารอร่อยๆไปให้ทาน
我特别拿手的好饭给你吃。
ส่วนผู้ชาย
那其实男人呢，对你什么老丈人呐、
ก็ปฏิบัติต่อพ่อตาแม่ยายเช่นเดียวกัน
丈母娘啊
คุณดีต่อพวกเขาภรรยาของคุณก็จะดีต่อคุณสำหรับผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
一样的，你对他们好，你老婆对你好。对于女人呢，结了婚的呢，哎，你对你公公婆婆好啊，你丈夫会更对你好。
คุณดีต่อพ่อแม่สามีสามีก็จะยิ่งดีกับคุณ หลักการก็ง่ายๆและตรงไปตรงมาแบบนี้
道理就是这么直白和简单。
แต่ประโยชน์เหล่านี้
但是这些好处最终会集中集中在你的孩子会更好。
สุดท้ายก็จะไปรวมอยู่ที่ลูกของคุณจะดียิ่งขึ้น ตอนที่คุณเขียนข้อความคุณเขียนไป
你在写信的时候呢，你一边写，还经常写错别字啊，
ก็มักจะเขียนคำผิดอยู่บ่อยๆไตร่ตรองให้มากขึ้น
再增加个思考啊，这样你说的话哈
แบบนี้คำพูดของคุณก็จะมีปัญญา
是有智慧，
และผ่านการไตร่ตรองแล้วเชื่อมต่อความสัมพันธ์ที่ขาดไปแล้ว
是思考过的，把这样这个断开的关系连接起来。还有对自己的亲生父母，
และสำหรับบิดามารดาของตัวเอง ถ้าพวกเขายังมีชีวิตอยู่
他都在世的话，
ก็ไม่ต้องส่งข้อความหรอกโทรไปเลย
那就不用写字了哈，直接拿手机打电话。
พูดยังไงล่ะ
怎么说呢？你平时怎么说，
ปกติคุณพูดยังไง แสดงความรู้สึก
并且并特别容易
ของคุณออกมาอย่างง่ายๆ
表达你的情感的方式。
แต่ที่ต้องเตือนก็คือ
但是我要提醒的是，
ห้ามพูดจาประชดประชันเด็ดขาด
千万别说赌气的话。比如你作为儿女就应该孝敬父母，
เช่นคุณเป็นลูกที่ควรกตัญญูต่อบิดามารดา ไม่ว่าพวกเขาจะทำผิดอะไร
不管他们做错了什么，不管他对兄弟之间有没有
ไม่ว่าพวกเขาจะมีความลำเอียงระหว่างพี่น้องหรือไม่
偏爱，
คุณมอบความรักและความห่วงใยให้พวกเขานี่เป็นเรื่องที่ลูกหลานคนรุ่นหลังควรจะทำ
你给他们一份爱和关怀，这是作为后辈儿女必须要做的事情。
ลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วเรื่องทุกข์ใจอื่นๆไป
忘掉其他的杂事与烦恼，这就叫做正确的决定。
นี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
曾经有个人
เคยมีคน
不止一次的，
ถามอาจารย์หลายครั้ง ไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยนะ
不止一个人的曾经问过我，
บอกว่าเรียนรู้พระธรรมแล้วฉันเข้าใจหลักการมากมายแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ฉันคิดไม่ตก
我学了佛之后，我很多道理都明白，那但是有一点我想不通，为什么
ทำไมพ่อแม่ของฉันถึงได้ลำเอียงไปที่พี่น้องของฉันบางคน
我父母那么偏向我的某个兄弟姐妹？这还是父母的爱吗？
นี่ยังเป็นความรักของพ่อแม่ไหม
为什么就没有点公平呢？
ทำไมถึงไม่ยุติธรรมเลย อาจารย์คิดว่าคนคนนี้ดีต่อพ่อแม่จริงๆ
我说这个人真对父母是挺好的。
อาจารย์พูดกับเขาว่าพ่อแม่ก็คือพ่อแม่
我他这样说：你父母是你父母，
เขาไม่ใช่นักปราชญ์
但他不是圣人，
ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ใช่เทวดา
他不是佛，不是神仙。
นี่คือความเข้าใจอย่างแรกของอาจารย์
这是我的第一个认识。
อย่างที่สองคือ
第二个认识是，
ในฐานะพ่อแม่
作为父母的哈，
เขาจะรักเราเหมือนที่พระพุทธองค์รักเรา
他像佛菩萨一样的爱我们，
ไม่ว่าเราจะทำเรื่องที่ผิดพลาดสักกี่ครั้ง
无论我们做错了多少错事，
ไม่ว่าจะทำให้เขาเสียใจแค่ไหน
无论对他有多么伤感，
เขาก็จะยังรักคุณ
他就要去爱你爱你。那什么样的孩子受关注呢？
แล้วลูกแบบไหนที่จะได้รับความสนใจล่ะ 第一，
หนึ่ง ร่างกายค่อนข้างอ่อนแอ
身体特别虚弱的；
สองพอโตแล้ว
第二个，等长大之后，自我生存能力差；
ดูแลตัวเองยังไม่ได้ สามซนสร้างความวุ่นวายไม่เอาไหน
第三个，调皮捣蛋不争气的，
ได้เงินไปก็เอาไปใช้เสียหมดกลับกลายว่าเป็นเรื่องที่ผิดพลาดเหล่านี้ดึงดูดความรักและความห่วงใยของพ่อแม่ไปทั้งหมด
拿了钱就给败光了。所以反而这些错误的事情，把父母所有的爱意关怀全部被吸引过去了。而你作为大姐大哥，又挺能干，又能自立，
เมื่อคุณเป็นพี่สาวพี่ชายคนโตมีทั้งความสามารถพึ่งพาตนเองได้ และยังรู้ว่าอะไรควรไม่ควร
而且又懂事做事，
เขาไม่ต้องห่วงคุณสามารถทำได้ทุกอย่าง
他说不用我关心你都可以做，
เป็นเพราะแบบนี้รู้ไหม
是这个原因，知道吗？
เลยดึงดูดความสนใจของเขาไป
吸引他过去不是给他爱太多，他爱那个孩子，
ไม่ใช่ว่ารักมากเกินไปเขารักลูกคนนั้นเพราะลูกคนนั้นทำให้เขาเป็นห่วงเกินไป
是因为这个孩子太让他牵挂，
วางใจไม่ลง
抓他的心了。
พ่อแม่รู้ว่าคุณเป็นคนดี
父母知道你是个好人，
เป็นลูกที่ดี
是个好孩子，
แต่เขาไม่ได้คิดว่าคุณจะคิดเล็กคิดน้อยขนาดนั้นดังนั้นการที่คุณอยากจะให้ตัวเองดีขึ้น
他但是他没想到你那么计较，所以你也想让自己更好、
แข็งแรงโชคดีขึ้น
更健康、更吉祥、
มีอนาคตที่สวยงาม
美好的未来，
ให้ลูกหลานเปลี่ยนแปลง
还要让自己的
ไปในทางที่ดีขึ้นด้วยก็จะต้อง
儿孙变得更好，所以应该和父母
จัดการความสัมพันธ์ของพ่อแม่รวมทั้งพ่อแม่ของสามีด้วยเราถึงจะ
还有结婚对象的这个父母处理好这个关系，
โชคดีเป็นสิริมงคล
我们才能吉祥。